สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิก ประจำครึ่งเดือนแรกของเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ วันที่จะไม่เหมือนของไทย การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกใน อี พี นี้ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้เนาะ บางเคสนะคะสลับกันได้นะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำหน้าไพ่ทั้งหมดนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวค่ะ ก็ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ คุณคือชาวธาตุน้ำเนาะ ไม่เปิดไพ่ให้แล้ว สิบ ใบนะคะ อดีต ปัจจุบัน อนาคต รวมถึงคำแนะนำหนึ่งใบ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิก คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่แปดดาบนะคะ ใบที่สองค่ะเป็นไพ่อัศวินถือเหรียญ และใบที่สามนะคะ ได้เป็นไพ่สี่ไม้เท้านะคะ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม คุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร หรือคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คุยกับใครก็ได้นะ ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นนะคะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมา ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิก ค่อนข้างที่จะรู้สึกอึดอัดนะ รู้สึกอึดอัด รู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองนะคะ รู้สึกความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันมองไม่เห็นอนาคตเลย แต่ตัวคุณยังอยากที่จะถือความสัมพันธ์นี้ไว้อยู่นะคะ เห็นไหมคะว่าอัศวินคนนี้เขาถือความสัมพันธ์อยู่นะ ทั้งๆที่ความสัมพันธ์นี้เขารู้อยู่แล้วแหละว่ามันไม่ มันไม่ มันไม่มีการเดินหน้า มันหยุดนิ่ง มันหยุดชะงักอะค่ะ เพราะว่าสังเกตว่า ม้ามันไม่เดินเลย ม้ามันยืนนิ่งเฉยนะคะ แล้วตัวอัศวินเองก็ไม่ได้กระตุ้นม้าให้ ให้ม้าต้องเดินนะคะ อืม หมายถึงว่าชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกคุณรู้อยู่แล้วว่าความสัมพันธ์นี้มันหยุดนิ่ง แล้วตัวคุณก็รู้สึกเหนื่อยจนเกินไปที่จะกระตุ้นให้ เอ่อ มันเดินไปข้างหน้า ตัวคุณเหมือน รู้สึกว่าอยากจะพักนะคะ อืม แต่ว่าตัวคุณยังมั่นคงนะคะ ในความรักที่มีต่อคู่ของคุณอยู่นะคะ ไพ่สีไม้เท้าขึ้นมา ไพ่ของความมั่นคงนะ แล้วไพ่เหรียญก็เป็นไพ่ของความมั่นคงด้วยเช่นเดียวกัน ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้กับคนคนนี้นะคะ ตัวคุณอาจจะมองไม่เห็นอนาคตนะ หรือไม่รู้ว่าในอนาคตจะเป็นแบบไหน ปัญหาต่างๆ เหมือนกับ มันจนปัญญาที่ตัวเราจะแก้ไขได้อะค่ะ เหมือนกับตัวเราไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหานี้ได้ มันต้อง มันต้อง มันต้องร่วมมือกันกับคนรักอะ มันถึงจะแก้ไขได้ แต่ถ้าหากว่าตัวคุณน่ะไม่สามารถที่จะแก้ไขได้นะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าเขาไม่ให้ความร่วมมือแล้ว ปัญหาต่างๆมันก็จะยังคงอยู่ ตัวคุณเหมือนกับพยายาม ที่จะแก้ไขด้วยตัวของคุณเองแล้ว แต่มันก็เหนื่อยเหลือเกินนะคะ ตัวคุณก็เลยเลือกที่จะโอเคงั้นพักก่อนนะคะ อืม งั้นก็อยู่นิ่งๆแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็พยายามรวบรวมนะคะ กำลังใจเนาะ เมื่อถึงเวลาที่พร้อม ตัวคุณก็อาจจะ take action นะคะ แล้วก็เดินหน้าแก้ไขปัญหานี้ต่อไป แต่ ในขณะที่ตัวคุณหยุดพักหยุดนิ่งนั้น ตัวคุณก็ยังคงมั่นคงกับความรักครั้งนี้กับคนคนนี้อยู่นะคะ ก็ยังถือเหมือนกับยังถือความรักไว้อยู่ ยังถือหัวใจ ยังถือ เขาเรียกว่ายังถือคนคนนี้ ยังอยากจะมีคนคนนี้อยู่ในชีวิตอยู่นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะของ เอ่อ เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกจะเป็นอย่างไรนะคะ ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่สิบถ้วยค่ะ ใบที่สองนะคะได้เป็นไพ่สามดาบ และใบที่สามได้เป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้านะคะ ชาวราศีพิจิกคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำด้วยกันเองนะ กรกฎมีนพิจิกนะคะ หรืออาจจะคุยกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม อาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ ไม่รู้สึกว่า ในช่วงครึ่งเดือนแรกของ ของชาวราศีพิจิกอะค่ะ ของ ของ เขาเรียกว่าอะไร ในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิง วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าสิงหาคมนะ ของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกไม่รู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณ เอ่อ คนที่เป็นแฟนกัน คนที่แต่งงานกันแล้วมีครอบครัวกันนะเนาะ ก็ เอ่อ ครอบครัวยังเป็นครอบครัวอยู่นะคะ อืม แต่มันอาจจะมีปัญหา หรือ เอ่อ อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ จุกจิกกวนใจยังมีอยู่นะคะ อืม มันเป็นเรื่องปกติเนาะของคนที่ เอ่อ อยู่ด้วยกัน ของคนที่เป็นแฟนกันหรือว่าแต่งงานกันแล้ว มันเหมือนลิ้นกับฟันนะคะ มันก็มีปัญหาจุกจิกกวนใจนะคะ แต่ตามหน้าไพ่มันก็อาจจะไม่ใช่ปัญหาที่ เอ่อ หนักหนาสาหัสอะไรนะคะ ไพ่อัศวินถือไม้เท้า ตัวคุณยังพร้อมที่จะเดินหน้ากับความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ อืม ไม่รู้สึกว่า ไพ่สามดาบใบนี้ มันอาจจะเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆนะคะ ในชีวิตประจำวันก็ได้เนาะ อืม อาจจะเป็นปัญหาที่ เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นปัญหาเก่าๆเดิมๆเล็กๆน้อยๆที่อาจจะยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นคนเราอยู่ด้วยกันเนาะ แบบ ปัญหาแบบว่า จะกินอะไรดี อยากกินอะไรดี อะไรประมาณเนี้ย เออ ที่ ที่มันจะต้องมีปัญหาถามกันทุกวันอะไรประมาณนี้ค่ะ หรือแม้กระทั่งอาจจะเป็นแบบ เอ่อ เขาเรียกว่า อาจจะเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆที่ เอ่อ วันนี้ วันนี้ วันนี้ฉันทำกับข้าว เธอล้างจานนะ อะไรประมาณเนี้ย หรือ เอ่อ ทำไมไม่ทำแบบนั้น ทำไมไม่ทำแบบนี้ มันเป็นปัญหาแบบเล็กๆน้อยๆค่ะ แบบเหมือนลิ้นกับฟันน่ะ ที่คนที่อยู่ด้วยกันมัน มันจะมีกันอยู่แล้วในทุกๆวันนะคะ เออ ไม่ ไม่ ไม่อยากจะ อ่านเป็น คือ คือไม่ ไม่อ่านจะ ไม่ ไม่อยากจะอ่านเป็นปัญหาที่ใหญ่โตอะไรนะคะ เพราะว่า ตามหน้าไพ่ตัวคุณนะคะ ยังอยากที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์ แล้วความรักความสัมพันธ์ในครอบครัวมันก็ยังเต็มสิบอยู่อะค่ะ อืม ไพ่สิบถ้วยมันก็ขึ้นแบบนี้เนาะ มันก็เลยคิดว่าไพ่สามดาบนี้มันน่าจะเป็นปัญหาแบบจุกจิกเล็กๆน้อยๆที่กวนใจเฉยๆมากกว่านะคะ อันนี้ก็คือสถานการณ์นะคะ แล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์เนาะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนสิงหาคมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกจะเป็นอย่างไรนะ ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคตนะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมด้วยนะ เอาคำใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ Devil ค่ะ ใบที่สอง Hangman นะคะ และใบที่สามค่ะเป็นไพ่ The Magician นะคะ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกคุณอาจจะคุยกับชาว ราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ หรืออาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะ หรืออาจจะเป็นชาววันพุธนะคะ ชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ ไม่รู้สึกว่าชาวเอาคำของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกเนี่ย ไม่มองว่าตัวคุณกับเขาอะค่ะ หนีกันไปไม่รอดหรอก เออ ทะเลาะกันขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวก็ต้องกลับมานะคะ เอ่อ พยายามในความสัมพันธ์ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งอยู่ดี ไพ่ The Magician เห็นไหมคะว่ามันเป็นไพ่ เอ่อ มันมี Infinity อยู่บนหัวแบบนี้นะคะ ความสัมพันธ์นะคะ มัน มันมีการเขาเรียกว่าถึงจะหยุดนิ่งไปนะคะ เดี๋ยวสุดท้ายมันก็มีการดึงกันและกันกลับมาอยู่ดีนะคะ อ่า ไพ่ Devil นะคะ ยังคงยึดติดผูกติดผูกพันผูกมัดกันและกันไว้อยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการผูกมัดทางกายทางใจนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นภาระหน้าที่ความรับผิดชอบที่ต้องรับผิดชอบร่วมกันนะคะ ไพ่ Hangman เข้ามานะคะ บอกว่าตัวคุณนะคะ ไม่สามารถที่จะไปไหนได้นะคะ ติดกับกันอยู่ตรงนี้แหละนะ อืม มัน มัน มันอาจจะเป็นเขาเรียกว่า คู่เวรคู่กรรมที่จะต้อง มันนำพามาเจอกันมาคู่กัน มาใช้ชีวิตร่วมกันมาชดใช้บุญและกรรมร่วมกันก็เป็นไปได้นะคะ มันเลยทำให้ มันต้องวกวนวนเวียนกันอยู่แบบนี้นะคะ อืม จะตัดกันก็ตัดกันไม่รอดหรอกค่ะ นะ อืม ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับเอาคำเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่อยากจะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ ไม่เปิดไพ่คำแนะนำให้หนึ่งใบนะคะ ได้เป็นไพ่ Judgment นะคะ อืม ไพ่ Judgment ก็คือไพ่ของเวรกรรมเช่นเดียวกันนะ ไพ่ Judgment เข้ามาบอกว่า เอ่อ คนคนนี้ค่ะ มันเขาเรียกว่าอะไรอะ คนที่คุณคบที่คุณดิวอยู่นะคะ เอ่อ เขาเป็นคนที่ จักรวาลส่งมานะคะ มันตัวคุณไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ ปัญหาต่างๆที่มีเข้ามานะคะ ตัวคุณก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เช่นเดียวกันนะ กับคนคนนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ตราบใดนะคะที่ บุญและกรรมไม่หมดกันไป ไม่มีทางที่จะจากกันได้แน่นอนนะคะ อืม ก็ มัน มันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะกำหนดหรือว่า เอ่อ บังคับกฎเกณฑ์อะไรได้ มันเป็นสิ่งที่ตัวเราต้องยอมรับที่จะต้อง เอ่อ อยู่กับมันนะคะ แล้วก็ คนเราค่ะ ปัญหาต่างๆในชีวิตคู่มันมีกันอยู่แล้ว มันอยู่ที่ว่า เราจะปรับ ตัวนะคะ แล้วก็ รักกันมากขนาดไหนนะคะ ถ้าหากว่าเรารู้จักการปรับตัวโอนอ่อนผ่อนตาม เอาใจเขามาใส่ใจเรา เข้าใจกันและกันนะคะ แล้วก็ ยึดมั่นนะคะ ใน ในความถูกต้องนะคะ ไม่รู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันจะเป็นไปได้ด้วยดี แต่ถ้าหากว่าสุดท้ายแล้วค่ะ ถ้าหากว่ามันทนกันไม่ไหวจริงๆ มันอาจจะมีการไปๆกลับๆกันสักพักสักระยะหนึ่ง แต่ถ้าหากว่า บุญและกรรมมันหมดกันไปแล้ว สุดท้ายแล้ว ถึงไม่อยากจะจากมันก็ต้องจาก ถึงไม่อยากจะเจอมันก็ต้องเจออะค่ะ อืม ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ขอให้คุณยอมรับนะคะ แล้วก็ ดำเนินชีวิตต่อไปนะคะ ก็สู้ๆนะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ ที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้ใหม่มาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถ แอด ไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดค่าครู หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะ เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ